นะครับตอนนั้นมันยังจนอยู่นะครับเห็นไหมก็เคยไปช่วยเหลือเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับท้ายที่สุดแล้วเป็นไงนะครับมันก็เหมือนกับชาวนากับงูเห่านะครับเมื่อก่อนก็เคยไปช่วยเขาไงนะครับพอเขาลืมตาอ้าปากได้มันก็ฉกนะครับเออมันก็ฉกเลยนะครับจำเลยมันชอบพูดว่านำเรียนนะครับนะยังกับเป็นสสนะครับนะ เออนะครับมันนะครับมันก็พูดให้เป็นใหญ่ไปก่อนมันคิดว่ามันรวยแล้วอะนะครับมันรวยแล้วนะครับเออนะครับตอนนี้พวกนี้มันว่ามันรวยแล้วมันไม่สนใจแล้วนะครับมันไม่มองหน้าใครแล้วตอนนี้นะ นะครับเออพ่อมามี เอฟ ซี นะโอนให้มันตลอดอ่ะ นะครับเออนะครับใครจะมากจะน้อยเท่าไหร่มันก็เอาหมดอ่ะ นะครับติ้งนองนะครับเออมันจำอ่าอ่ามันจำเข้ามานะครับเออนั่นแหละนะครับแม้กระทั่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเห็นไหมล่ะมันพูดอะไรเหมือนชาวบ้านที่ไหนนะครับมันติ้งต้องหรือเปล่านะครับมาม่าก็บอกมาม่าไปเลยมันง่ายๆนะครับเออมันพอไปออกรายการก็บอกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป <laughs> นั่นนะครับว่าอ่าอ่า นะครับเอออ่าคาดว่านะครับในกระเพาะของน้องอ่ะคาดว่าน่าจะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะ <laughs> นะครับมันคิดได้ยังไงนะครับเน้นไว้ล่ะ อ่าพี่อิทวงไฟมาละค่ะคนลงอ่ะชาวนากับงูเห่า นะครับมหาจำเลยจะลงผู้ใหญ่บ้านไหมลงนะครับมงคล นะครับโอ้นะครับเขาไม่รับนะครับเขาไม่รับนะ นะครับคนมีคดีนะครับชาตินี้ทั้งชาติก็ไม่ได้รับแล้วนะครับไม่รับ นะครับถ้าว่าโชคดียังอยู่เป็นคนอยู่อย่างงี้นะนะครับเออยังอยู่เป็นคนสมมุติว่านะออกจากเรือนจำมาอายุแปดสิบอ่ะ นะครับสมมุติว่าออกจากเรือนจำมาถ้ามันไม่โดนโทษประหารนะนะครับออกจากเรือนจำมาอายุแปดสิบปี นะครับเออนะครับอายุแปดสิบปีอย่างนี้นะ นี่แหละ ยากนะครับอืม จะมาสมัครผู้ใหญ่บ้านนี่นะ แต่มันไม่รอดนะครับเอ่อลักพาตัวเด็กไปแล้วก็ทำให้เด็กถึงแก่อ่าความตายนะครับเอ่อทำให้เด็กเสียชีวิตถึงแก่ความตายมันทรมานนะการตายของน้องชมพู่นี่เป็นการตายที่ทรมานนะครับ นะครับเป็นการตายที่ทรมานนะนะครับมันไม่ใช่บีบคอนะครับ มันไม่ใช่บีบคอนะ เออนะครับมันไม่ใช่ว่าทำร้ายร่างกายไม่ใช่ไปทุบหัวนะครับ เห็นไหมนะการตายที่ขาดน้ำกับขาดข้าวเนี่ย นะครับมันเป็นการตายที่ทรมานที่สุดของมนุษย์เรา นะครับนะสวัสดีนะครับลงวันนี้มาช้าหน่อยนะครับไปแวะด่าติ่งควายนี่ <laughs> ว่าในที่ห้องน้าแต่มาครับบ่าวไทยเลยโอ้ยนะครับมันยังมีพวกนั้นแหละครับนะ นะครับดีนะครับไอ้พวกนั้นก็มาอย่างน้อยก็เป็นพันนะครับนะ นะครับมาฟังน้าแต่นั่นนะเออนะครับให้เขามาฟังบ่อยๆก็ได้นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยจะได้เปลี่ยนนะครับอ่าคุณสมบัติไม่มีนะครับลงสมัครไม่ได้ใช่ครับนะสนมชาบูรู้นะครับเนี่ยเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านมาเหรอ <laughs> นะครับว่าอ่า อ่าประภัยสุพีละนะครับกำเมืองเหนือนะครับเขาบอกว่าโอ้มันเนี่ยอย่างไปเลยนะครับเนาะ อ่าไปเทื่อเนาะ นะครับเจ้านะครับนะแต่แต่นะ เออนะครับ ก็เลยว่ามันสร้างประเด็นนะครับ รักไม่รักลุงมงคลก็กดไลค์นะคะนะครับเอออย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ โอ้ผ้าป่าสร้างเมรุเออมันก็บอกว่าสร้างเมรุมาตรนะครับโอ้ยนะครับนะเออสร้างเมรุมาตรนะครับเออแม่ <laughs> สร้างเมรุมันก็บอกสร้างเมรุมาตรโอ้นะครับอันนั้นมันของของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับเมรุมาตรนั่นนะ แหม นะครับไอ้นี่นะเออมันคิดว่ามันเป็นเจ้าใหญ่นายโต นะครับเออมันคิดว่ามีตนบุญมาเกิดนะครับมันคิดว่ามันเป็นเจ้าเมืองนะครับบาดาลนะครับนะเออและอีกหน่อยมันจะเป็นเจ้าเมืองเตียงนะครับเตียงนอนนะครับ อ่าพระแนงวาไรตี้นะครับมาคนนี้หล่อนะครับสนมชาบูนะครับ เออนะครับบ่าวไทยเลยนะครับนะคนเยอะนะครับน่ารักที่สุดเลยสวัสดีเอ็กซ์ถ้าไม่เลวจริงอ่ะทำอย่างนะครับไอ้ป่วยนะครับอีเถิกไม่ได้นะจะบอกให้ใช่นะครับคนเราเนี่ยเขาเรียกว่านะครับพอมีเงินขึ้นมามันเป็นไงเห็นไหมล่ะนะครับการกระทำหรือแม้แต่การ การประพฤติการกระทำตัวของมันการพูดการจาของมันเนี่ยนะครับมันเกินนะครับมันเกินคนจนไปแล้วนะครับเมื่อกับเมื่อปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันกรีดยางคะแลงคะแลงอยู่นะครับเห็นไหมตัวดำเมี่ยมนะครับผมฟูเลยเห็นไหมนะถ้ามันจะเรียกอะไร เอฟ ซี มันก็อีกกองนะครับเอ่อมันเป็นของกันเองอ่ะหลังหลังสงกรานต์ก็จะล่องหนหายแซบนะครับนะ นะครับหลังสงกรานต์เนี่ยไม่ไม่น่านะครับไม่น่าเหลือ โอ้ ไหวนะครับอืม